สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับการอ่านไพ่นะคะ รับพลังงานบวกๆกันหลังจากหายไปนานเลยนะคะ พอดีติดภารกิจนะคะ หายไปหลายวันก็เดี๋ยวกลับมาเช็คพลังงานส่งพลังงานบวกๆกันต่อนะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ ขอหัวข้อจากนางฟ้าก่อนนะคะ Angel Answers นะคะ ดูว่าขอหนึ่งใบนะคะ ดูซิว่าวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรเอ่ย มาแล้วนะคะ Compromise นะคะ มาแล้ว การประนีประนอมนะคะ ใครกำลังขัดแย้งอะไรกันอยู่หรือเปล่านะคะ นางฟ้าเลยแนะนำ หัวข้อของการประนีประนอม การประนีประนอมนะคะ ก็คือการผ่อนปรนผ่อนผันนะคะ ไม่แข็งไปไม่อ่อนไปเนาะ ก็คือตกลงพูดคุยเจรจากันให้ ทุกฝ่าย ได้ประโยชน์ ไม่ใช่ได้ประโยชน์เฉพาะตัวเราเอง หรือเรายอม ในส่วนของตัวเรามากเกินไปนะคะ เพื่อผู้อื่นนะคะ ก็คือ ให้เป็นกลางในการหาสมดุล นะคะ เคารพจุดยืนของ ผู้อื่น แต่ในมุมเดียวกันก็ต้องซื่อสัตย์ต่อจุดยืนของตัวเองด้วยนะคะ อันนี้ถึงจะเรียกว่าการประนีประนอมเนาะ แต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า จะเป็นเรื่องราวสถานการณ์ใดนะคะ เพราะอันนี้ก็ยังเป็นภาพกว้างๆอยู่เนาะ ค่ะ เดี๋ยวมาที่ ไพ่ tarot ไทยนะคะ วันนี้ใช้สำหรับไพ่ tarot ไทยนะจะเก่าหน่อยเพราะว่าสำหรับนี้คือบอกเลยว่า สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ ก็คือจะไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่า ไพ่ที่ซื้อเมื่อ สิบ กว่าปีก่อนเนี่ยจะเป็น กระดาษนะคะ ก็จะเปื่อยง่ายจะเก่าง่ายนะคะ ก็เลยค่อนข้างจะเก็บอ่าเก็บเป็นไพ่ครูนะคะ ไม่ค่อยได้นำออกมาใช้เท่าไหร่นะคะ ส่วนมากก็ถ้าเปิดทำแรนดอมทำคลิปก็จะใช้ไพ่ฟอยล์นะคะ เพราะว่าก็จะได้ทนทานหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวมา เริ่มกันเลยนะคะ ขอ สถานการณ์นะคะว่า สถานการณ์ที่ต้องประนีประนอมนะคะ จะเป็น เรื่องใดนะคะ จะเป็น สถานการณ์ไหน ใบแรกมาแล้วนะคะ Queen of Swords นะคะ เดี๋ยว ขอเพิ่มนะคะ จับทีเดียวรวดเลยเนาะ ใบต่อไป Six of Swords นะคะ ต่อไปนะคะ Death เดี๋ยวขยาย Death หนึ่งใบนะคะ ขอขยาย Death เดี๋ยวอ่านทีเดียวเลยเนาะ Nine of Cups นะคะ ปิดท้าย ปิดจบที่ Nine of Cups ได้เลยนะคะ สำหรับสถานการณ์นี้นะคะจะเป็นไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ซะมากกว่านะคะแต่จะเป็นความรักความสัมพันธ์มันก็ได้ทุกรูปแบบเนาะก็มาเริ่มที่ Queen of Swords นะคะก็คือ ปัญหา ต่างๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอกับอุปสรรคปัญหาใดมาเนี่ยถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวคุณเองนะคะความรู้สึกนึกคิดอุปสรรคปัญหาที่เกิดจากความคิดของตัวคุณเองก็เป็นได้หรือว่าจากบุคคลอื่นบุคคลรอบข้างนะคะที่ เป็นปัญหาสำหรับคุณนะคะ ก็ให้ คิดนะคะคิด หาเหตุผลนั้นดูในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะตรึกตรองนะคะและ พร้อมรับและปลดปล่อยยอมรับกับสถานการณ์นั้นๆนะคะบางทีคุณอาจจะรู้สึกเจ็บช้ำรู้สึกเอ่อเป็นทุกข์ อะไรใดๆก็แล้วแต่กับกับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับสถานการณ์ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะไพ่แนะนำว่า เส้นทางชีวิตใหม่ของคุณ กำลัง เริ่มขึ้นแล้วนะคะสายน้ำแห่งชีวิตกำลังพาคุณไปสู่ทิศทางที่ดีทำไมถึงสรุปได้ว่าเป็นทิศทางที่ดีนะคะจากไพ่เดทขึ้นมานะคะและไพ่ Nine of Cups นะคะจึงบอกได้ว่า อุปสรรคปัญหาต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณนั้นนะคะให้คุณ รับเป็นบทเรียน นะคะสิ่งใดดีสิ่งใดไม่ดีคุณแก้ไข กับสถานการณ์ปัญหานั้นที่ผ่านมาอย่างไรนะคะเก็บมาเป็นบทเรียนและใช้เป็นบทเรียนในการก้าวเดินต่อไปกับเส้นทางชีวิตข้างหน้าที่กำลังเข้ามาหาคุณที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณนะคะเพราะว่า อุปสรรคปัญหาต่างๆเหล่านั้นเนี่ย จะไม่สามารถที่จะทำลายชีวิตคุณจะไม่สามารถที่จะจะทำลายความสุขสงบของคุณได้อีกแล้วนะคะจะสังเกตเห็นไหมคะคือตอนนี้คุณสามารถใช้ชีวิตที่แบบ ล่องลอยคือใช้ชีวิตได้เต็มที่ก้าวไปได้เต็มที่กับ สายน้ำแห่งชีวิตที่กำลังจะเริ่มขึ้น ในชีวิตคุณใหม่ได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรแล้วก็แล้วแต่ที่กำลัง เข้ามาในชีวิตคุณนะคะอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นจะทำให้คุณแข็งแกร่งและเดินหน้าต่อไปได้โดยที่ นะคะต่อไปเนี่ยชีวิตคุณจะมีความสุขนะคะไพ่เดทไพ่เดทในความหมายของไพ่เดทใบนี้นะคะคือผู้ชี้เป็นชี้ตายให้กับตัวคุณเองซึ่งไม่ได้หมายถึงการตายอะไรพวกนั้นนะคะเอาเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เป็นชี้ สุขชี้ทุกข์ให้กับตัวเองก็แล้วกันใช้ประมาณนี้ดีกว่านะคะใช้ชี้เป็นชี้ตายก็จะดูน่ากลัวไปเนาะ ชี้สุขชี้ทุกข์ให้กับตัวเองนะคุณจะเป็นคนที่ต่อไปอ่ะคือไม่มีอะไรอีกแล้วอ่ะที่จะทำให้ คุณเป็นทุกข์ที่จะทำให้คุณมีความทุกข์เพราะอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมาที่ผ่านมาในชีวิตของคุณนะคุณได้เรียนรู้หมดแล้วและคุณก็รู้ว่าอะไรที่คุณควรปลดปล่อยอะไรที่คุณควรเก็บไว้นะคะเพราะฉะนั้น ไพ่ใบสรุปที่ขยายเดทคุณจะผ่านนะคะผ่านซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเป็นอุปสรรคปัญหาในชีวิตคุณนะคะที่ทำให้คุณเกือบมีความรู้สึกว่าคือฉันไม่สามารถที่จะ รอดหรือผ่านมาได้นะคะแต่ เมื่อคุณมีสติและคุณสามารถที่จะผ่อนผันผ่อนปลนให้กับชีวิตตัวคุณเองได้เนี่ยก็คือบอกได้เลยนะคะ ชีวิตที่มีความสุข ความรัก ความภูมิใจ ความมั่นใจในตัวของคุณเองนะคะกำลังจะเกิดขึ้นนะคะกำลังจะก้าวเข้ามาแล้ว ต่อไปคุณจะได้ก้าวเข้าสู่ชีวิตที่มีแต่ความสุขสมบูรณ์นะคะ ภาคภูมิใจในตัวเองอย่างมากนะคะ มีแต่ความรัก มีแต่ความสุขนะคะล้อมรอบด้วยความรักความสุขที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองนั้นสามารถที่จะ ปรับสมดุล balance ชีวิตของคุณได้อะนะคะ คือไม่แข็งไปไม่อ่อนไปนะคะจนสูญเสียคุณค่าของความเป็นตัวเองใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ได้ว่าแข็งเกินไปจนทำให้ ขาดซึ่งการยอมรับจากบุคคลรอบข้างจากคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปไพ่ใบนี้นะคะ คือบอกได้เลยว่าปรับสมดุลของชีวิตตัวคุณเองให้ได้นะคะ อะไรที่ย่ำแย่อะไรที่เคยเป็นปัญหาปล่อยให้ผ่านไปนะใช้ในการเรียนรู้นะคะ และต่อไปความสุขความสมบูรณ์ความรักจะอยู่รอบตัวคุณนะคะ ก็เป็นความหมายโดยรวมของแรนดอมนี้เลยนะคะ เป็นพลังงานที่ดีๆ เดี๋ยวเรามา ปิดท้ายกันนะคะ ด้วย ไพ่ work your life กันนะคะ เพราะว่ามันวันนี้จะเป็นพลังงานเรื่องของ การใช้ชีวิตเนาะ ก็ใช้ work your life นะคะ แล้วเดี๋ยวก็ ปิดท้ายด้วยกวนอิม Oracle อีกใบหนึ่งละกันนะคะ ขอพรจากพระแม่ดูนะคะว่าวันนี้พระแม่จะแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ หนึ่งใบนะคะ yes just say yes นะคะ ให้มีความเชื่อมโยงสอดคล้องนะคะ อย่างที่บอกนะคะ อะไรก็แล้วแต่นะคะ ต่อจากนี้ไปนะคะ ครับค่ะอย่างเดียวนะคะ แล้วชีวิตคุณจะมีแต่ความสมบูรณ์พูนสุขเข้ามามีแต่ความรักเข้ามานะคะประนีประนอมแต่ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็พิจารณาด้วยเนาะว่าอะไรที่คุณ ครับค่ะ แล้วคุณไม่สูญเสียคุณค่าของตัวเองไม่สูญเสียความเป็นตัวตนนะคะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกนี่นะคะไพ่จะเชื่อมโยงกันในเรื่องของ compromise นะคะ การประนีประนอมการผ่อนปลนผ่อนผันหาสมดุลนะคะ นั่นคือการ ประนีประนอมนะคะ just say yes ในกรณีที่คุณโอเค คุณไม่เสียศูนย์ไม่ไม่สูญเสียความเป็นตัวเอง ไม่สูญเสียคุณค่าของตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ยังคงนับถือในคุณค่าในความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยนะคะ ถึงจะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ไปด้วยกันได้ตลอดนะคะ ปิดท้ายอีกใบหนึ่งกับกวนอิม Oracle นะคะ ขอพรพระแม่กันนะคะ ดูซิว่าพระแม่อยากจะแนะนำอะไรนะคะสำหรับ แรนดอมในวันนี้เนาะ หนึ่งใบนะคะ นะคะ Sacred River Yangtze นะคะ ก็ความหมายของไพ่ใบนี้นะคะก็คือเอ่อเป็นแม่น้ำชื่อแม่น้ำนะคะแม่น้ำแยงซีเกียงนะคะจะเป็นแม่น้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือออกมาคล้องจองออกมาเชื่อมโยงกับ Six of Swords สำหรับไพ่ใบนี้เลยนะคะก็คือเป็นเป็นเป็นรูปของการเดินทางล่องเรือในสายน้ำนะคะคือความหมายของไพ่ใบนี้ก็คือนะคะ สายน้ำแห่งชีวิตของคุณกำลังจะเริ่มขึ้นนะคะอย่างที่บอก ในส่วนของไพ่เดทขึ้นนะคะสิ่งต่างๆที่เคยเป็นเรื่องราวอะไรที่ เป็นอุปสรรคปัญหาเป็นเรื่องราวที่ไม่ดีสำหรับคุณมันได้จบลงไปแล้วนะคะต่อไปนี้ความรักความสุขกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะเพราะฉะนั้นใช้ชีวิตให้ เต็มที่นะคะปล่อยชีวิตให้ ไปตาม กระแสน้ำโดยการใช้บทเรียน ต่างๆที่ผ่านมานะคะในการที่จะ ประคองชีวิตของคุณนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะใครที่อยากเช็คพลังงานส่วนตัวนะคะเพื่อความแม่นยำนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะดูฤกษ์ยามฤกษ์คลอดเบอร์โทรศัพท์เลขทะเบียนรถมงคลหรือว่าฮวงจุ้ยนะคะออกแบบตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมปลูกสร้าง ที่อยู่อาศัยหรือสำนักงานให้ถูกหลักฮวงจุ้ยก็สอบถามได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ